เรื่องเที่ยวและเรื่องกินเป็นของคู่กัน เที่ยวไหนดี งาน Food Caravan Ratchaburi การท่องเที่ยวและอาหารที่เลิศรสเป็นของคู่กัน หากเราจะท่องเที่ยวอย่างเดียว โดยไม่คำนึงถึงกองทัพที่เดินด้วยท้องก็คงเป็นไปไม่ได้ วันนี้เราได้จึงเดินทางมาที่ Food Caravan โดย wongnai เป็นผู้จัด wongnai ได้นำอาหารชั้นนำที่อร่อยติดอันดับต้นๆของประเทศ มาจัดให้กับนักท่องเที่ยวได้รับประทานกัน อาทิเช่น เนื้อโคขุนชั้นเลิศ ต๊อกบกกีผัดซอสเกาหลี ที่บอกเลยว่าอร่อยเหาะ แถมยังมีหมูสะเต๊ะอาซอ ที่ย่างและหอมจนเตะจมูกกันเลยทีเดียว ไก่ผัดซอสที่รสเลิศจนไอดอลของเกาหลีจนต้องมาชิมถึงที่ประเทศไทย แล้วอาหารที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในงานนี้ก็คงเป็นขาหมูเยอรมัน ที่กรอบนอกนุ่มใน แค่เพียงลิ้นสัมผัส ก็รู้เลยว่าอร่อยมากเลยทีเดียว หลังจากเรากินอาหารคาวเรียบร้อยแล้ว ก็ตบท้ายด้วยของหวาน ร้านเนบูล่า เป็นนมเย็นพร้อมวิปครีมสีรุ้ง สีสันน่ากิน ต้องบอกก่อนเลยว่า อาหารชนิดนี้ไม่เหมาะกับคนลดความอ้วน หรือกินคลีนอย่างแน่นอน หลังจากที่เราทนต่อแถวอยู่นานมาก สุดท้ายเราก็ได้ชิมโลลี่ป๊อปของหวานที่ขึ้นชื่อในงานนี้ หลังจากที่เราเดินทั่วงานและได้กินของอร่อยแล้ว เราก็ได้เดินทอดน่อง เพื่อให้อาหารได้รับการย่อย และเราก็ได้เดินไปดูคอนเสิร์ต ซึ่งวันนี้วงสครับได้มาทำการแสดงที่งานแห่งนี้ เป็นบรรยากาศที่ชิลๆและชิคๆเป็นอย่างมาก ถ้าดาวในค่ำคืนนี้ ยังโคจร แต่สัปดาห์ของผม ก็คงจะไม่โคจรไปไหน เพราะค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนที่ อยากให้เวลาหยุดลง และนั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้ ไปนานๆ ค่ำคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นค่ำคืนของแฟนคลับ ของวงสครับ เพราะกว่าผมจะเดินฝ่าฝูงชน เข้าไปถึงหน้าเวที ก็ใช้ระยะเวลา นานพอสมควร กว่าจะเบียดแย่งแฟนคลับ ผู้รักวงสครับ เข้าไปได้ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา การจากลาย่อมมีวันเกิดขึ้น หากชอบคลิป เที่ยวไหนดี Food Caravan ฝากกดติดตาม และกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้า เที่ยวไหนดี สวัสดีครับ